ต่อกันเลยนะฮะไฟล์เต็มเมื่อกี้นะฮะ โอเค ด้านการควบคุมอุปกรณ์โทรศัพท์นะฮะ โทรหาก็พิมพ์ว่าโทรหา แล้วก็พิมพ์ชื่อคนนั้นนะฮะ ค้นหาเบอร์ของก็ชื่อในนั่นแหละชื่อใน ขอดูสายที่ไม่ได้รับก็พิมพ์ว่าสายที่ไม่ได้รับนะฮะ ก็พิมพ์ขอดู SMS ก็พิมพ์ว่าขอดู SMS ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูเรื่อยๆเลยนะฮะ ตั้งนาฬิกาปลุกนะดูปลุกแจ้งเตือน ดูการนัดหมาย เพิ่มนัดหมายใหม่ ดูกันวันพรุ่งนี้ เปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย เปิดกล้องถ่ายรูป บันทึกเสียง เพิ่มหรือลดเสียง เปิดปิดเสียงฟ้าใส สั่งเปิดแอปพลิเคชันต่างๆบนมือถือนะฮะ ปิดโปรแกรม ดูปริมาณแบตเตอรี่ ดูอุณหภูมิของเครื่อง ล้างหน้าจอ ความสามารถของฟ้าใส ตั้งค่า Wi-Fi เปิดปิด Wi-Fi เปิดปิด Mobile Data เปิดปิด Wi-Fi Hotspot เปิดปิด Bluetooth เปลี่ยนการเชื่อมต่อสถานะการเชื่อมต่อ ปลดล็อกหน้าจอ ตามหามือถือ ต่อมาเป็นด้านบริการข่าวสารนะครับ ฟ้าใสก็ทำได้หลายอย่างนะครับนี่โอ้โหก็ขอชมกันเลย คู่แข่งของสิรินะคะเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ารายงานข่าวล่าสุดนี่นะคะก็พิมพ์กันไปเลย ข่าวอะไรข่าวอะไร อันดับเพลงฮิตนะคะก็พิมพ์อันดับเพลง อันดับเพลงสากลก็อันดับเพลงสากล นี่เลยดูตามนี้ ราคาน้ำมันก็พิมพ์ว่าราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ ราคาทอง ราคาหุ้น รายงานเกมออกใหม่บน Steam นะฮะ รายงานเกมลดราคาบน Steam ราคามือถือแท็บเล็ตประจำวัน รายงานอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงิน พยากรณ์อากาศได้นะฮะ แค่พิมพ์ว่าพยากรณ์อากาศ ข้อมูลสภาพอากาศ โอเค หรือว่าจะพิมพ์ว่าอากาศที่หัวหิน อากาศที่เชียงใหม่ อากาศที่กรุงเทพนะฮะ ความเข้มข้นของรังสี UV ปริมาณหมอกควัน แสดงจำนวนประชากรในแต่ละประเทศ ข้ามเลยแล้วกันฮะ ไปต่อเลย ผลบอลผลมวยมีหมดบัตรคอนเสิร์ตนะฮะ ต่อมาด้านบริการค้นหาสถานที่นะฮะ ค้นหาสถานที่นำทางบันทึกตำแหน่ง ดูตำแหน่งทั้งหมดนะฮะ นี่เลย ต่อไปด้านบริการข้อมูลจากการจราจรนะฮะ รายงานสภาพการจราจร รายงานไฟไหม้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ รายงานด้านข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ บันทึกการกินคำนวณแคลอรี่ ลดบันทึกการกินก็ประมาณนี้ ด้านบันเทิง เปิดเพลงปิด